Welcome to prephim Channel สวัสดีค่ะกับพบกับบูมนะคะ อยู่ในเพลงบ้องของ og bobby feat vannda นะคะทุกคนมาดูกันเลย แต่ว่าบูมมันไม่ได้แปลท่อนของ vannda นะ แต่บูมรู้สึกว่าน่าจะประมาณนั้นแหละที่บูมแปลนะ ก็คือ เอ็ม วี เป็น เอ็ม วี แบบว่าตีกอล์ฟมีแคดดี้ด้วยสาวๆชิลๆแล้วตอนท่องนั่นก็อยู่กับบ้องดูกับบ้องอย่างเงี้ยบูมพยายามฟังมากเลยว่าว่าเสียงใครแต่จะใช่เสียง vannda vannda ร้องเพลงไทย หรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่บูมว่าก็น่าจะเป็นเสียง vannda ใช่ไหมสุดท้ายก็คือสาวๆไปหา vannda กันหมดไม่มีใครอยู่กับนีโนนีโนไม่มีใครอยู่เลยนะหายหมดเลยนะอ้าวหายไปหมดแล้ว <laughs> ไปไหนกันหมดไปแบบดื่มฉลงฉลองกันอย่างนี้บูมชอบ beat เนื้อร้องฟังไว้ถ้าเราฟังไม่ออกเลยใช่ไหมคะเราก็ฟังไว้มีฉิ่งมีฉิ่งด้วยคือฉิ่งเนี่ยเป็นเครื่องนำจังหวะต้องพูดนี้เป็นตัวหลักนำจังหวะเครื่องดนตรีทุกชนิดคือฉิ่งนะคะถ้าใครตีฉิ่งผิดจังหวะนิดนึงก็คือทุกอย่างก็คือจะรวนหมดเลยเครื่องดนตรีในวงตอนนั้นนะมาเดี๋ยวมาแปลเนื้อเพลงกันแบบเร็วๆรวดรวดยวดยวดจวดจวดเลยนะมองมองถ้าตัวพี่อยากได้น้องพี่ก็คงต้องมองมองถูกถ้าเวลาเราจะชอบผู้หญิงคนไหนสักคนเราก็ต้องมองใช่ไหมเพื่อให้แบบ look at me ดูฉันสิมองให้เขารู้ว่าเราชอบแอบชอบแต่ไม่ได้มองแบบโรคจิตนะถ้าน้องไม่ทงไม่ทักพี่ก็คงต้องลองลองถ้าไม่ทักพี่พี่ก็คงต้องเป็นคนลองก่อนแบบเข้าหาถ้าเธอยังคงไม่มองพี่ก็ต้องอยู่กับบ้องพี่ก็ต้องอยู่กับบ้อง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 ถ้าน้องไม่มองพี่ก็ต้องอยู่แต่บ้องแล้วจ้าพี่ก็เป็นแฟนกับบ้องอยู่กับกันชี่กัญชานะมาเริ่มภาษาอังกฤษเลย Look at me Lil Mama I don't made it with the broccoli ดูฉันนะแต่ไม่แน่ใจว่า Lil Mama Lil Mama คือเขาเป็น rapper ผู้หญิงใช่ไหมคะมองฉันเหมือนมอง Lil Mama เหรอตอนนี้ฉันทำบรอกโคลีคือกัญชาตอนนี้เขาแบบทำกัญชาแบบเสร็จละ Now shout out to my people sending love out to my colony ณตอนนี้ shout out คือประกาศให้รู้ว่าประชาชนของฉันทุกคนเนี่ยเป็นเหมือนเจ้าเมืองวะประชาชนของฉันทุกคนเนี่ยส่งความรักมาให้ฉันมาอย่างเมืองของข้าอาณานิคมของข้าทุกคนส่งความรักเข้ามา I put myself in continent the real ones called Barame Barame นะคะเป็นค่ายของ vannda นะที่เขาสนับสนุน vannda นะเนี่ยฉันเอาตัวฉันมาอยู่ที่แห่งนี้ทวีปเดียวที่ฉันอยู่แล้วมันคือของจริงอะ real อะก็คือที่เนี่ยเรียกว่าบารมีก็คือค่ายเพลงของเขาที่สนับสนุนเขา The only motherfucker that don't put up with apology ก็คือประมาณว่าเนี่ยขนาดนั่งแปลยังแปลยากเลยแน่นอนฉันไม่รับคำขอโทษจากจากพวกมึงแล้วคือกูไม่ขอโทษพวกมึง Say it with my chest and a feeling boji Benny Hana อันเนี้ยไม่รู้แล้วว่าคืออะไรฉันอะพูดกับในอกฉันพูดในใจฉันอะว่าฉันจะมีความรู้สึกเหมือนกับคนเนี้ยแต่คนเนี้ยบูมไม่แน่ใจว่าเขาเป็นใครอะบูมหาก็ไม่เจอแต่รู้แค่ว่ามันคือร้านสเต็กอะ In a place where other rappers only get demolished ที่อื่นๆเนี่ยยังมี rapper อีกมากมายที่ฉันจะต้องไปทำลายล้างไปแบบว่าเหมือนถอนรากถอนโคนอะไรประมาณนี้ค่ะ Get my shit together while I work and go to college ฉันก็คือมีความไม่ดีด้วยแต่ว่าในขณะที่ฉันทำงานฉันก็ไปมหาลัยด้วยเรียนด้วยทำงานไปด้วยเรียนด้วยถึงจะในความไม่ดีประมาณนี้ปะในความไม่ดีก็ฉันก็ยังทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย Get my own money in your face bitch I get a deposit ฉันจะฟาดหน้าคุณเนี่ยด้วยเงินของฉันแล้วฉันก็จะเอาเงินไปฝากธนาคารประมาณนี้เอาเงินไปฝากยากนะ Travel once a year ปีหนึ่งเที่ยวครั้งหนึ่ง I only get to see my mama ฉันก็แค่ต้องการจะไปหาแม่ แม่เขาอยู่ต่างประเทศใช่ไหม Save up on my dollars steady wedding hitting right trauma เออฉันก็จะเก็บเงินฉันไว้เพื่ออนาคตอะว่าว่าเราเราเจ็บไข้ได้ป่วย เราก็จะต้องเอาไว้รักษาตัวเองนะคะ เก็บเงินไว้ save เงินไว้ Step up in way I gotta live up like a ballet ชีวิตฉันก้าวขึ้นมาอีกระดับขึ้นมาอีกขั้น ฉันต้องการที่ใช้ชีวิตเหมือนกับคล้ายๆ feel บัลเล่ไหมเขาเรียกว่าอะไรสวยงาม โลดโผนท่าแบบโลดโผนท่าแบบสวยงาม ใช้ให้มันสุดอะ Biggest in the games before I end up with a baby mama ในความคิดบูมนะคะ ประโยคนี้จะหมายความว่า ฉันต้องการทำทุกอย่าง ฉันต้องการใช้ชีวิตให้ดีแล้วก็ทำให้เป้าหมายสูงสุดอะหรือใน rap game อะประมาณเนี้ยฉันต้องการใช้ให้มันดีที่สุดนะคะ แล้วก็ไปสู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ ก่อนที่ฉันจะจบชีวิตอะในฐานะลูกแม่เนี่ยลงไป คือตอนนี้เขาเป็นลูกแม่เขาใช่ไหมก่อนที่จะตายนั่นเอง Never go soft cause I'm a demon คือไม่เคยจะนุ่มนวลเลยเพราะฉันเป็นปีศาจ Better get lost before you get screamy คือหมายถึงทางที่ดีก็ควรที่จะพ่ายแพ้ไป ไม่งั้นก่อนที่ตัวคุณเนี่ยจะกรีดด้วยความเจ็บปวดพ่ายแพ้ไปก่อนเถอะยอมแพ้เถอะ Finna take over the season อันนี้ finna แปลว่า go to นะ going to take over คือหมายถึงว่าฉันต้องการไป รับช่วงต่อในเปลี่ยนการเปลี่ยนฤดูกาล Play this shit back every weekend ฉันเล่นอะไรแบบเนี้ยวันหยุดของสัปดาห์ฉันจะเล่นอะไรแบบนี้ Bar for bar just like machine bar for bar คือน่าจะเป็น verse คำ rap bar ต่อบาร์เปรียบเหมือนกับเครื่องจักร rap ของเขาเปรียบเหมือนแบบเครื่องจักรแข็งแรงแข็งแรง No one else compare to me hundred blood and sweat Lightning McQueen killing the scene บูมคิดว่าไม่มีใครเทียบฉันได้เลือดและหยาดเหงื่อของฉันแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันเหมือนกับฉากในหนังของ Lightning McQueen อะ Lightning McQueen คือรถใช่ปะน่าจะเป็นสีแดงที่เปรียบเหมือนของในหนังเรื่องนี้ที่รถมันเป็นสีแดงบูมก็แปลมั่วเหมือนกันบูมอะแปลพร้อมกับน้องที่บูมไลฟ์ในมีโคอะน้องนาเดีย ยากจริงต่อไปนะอ่ะแล้วก็เป็นท่อนฮุกต่อไปก็เป็นอันนี้บูมไม่ได้แปลท่อน vannda นะคะ แต่บูมก็จะพยายามทำความเข้าใจในภาษาเขานะ พี่น้องในภาษาเขมรเรียกว่าพี่ brother อะอยากรู้จักภาษาเขมรใช่ไหมฉันเป็นครูได้ฉันสอนให้ได้ เป็นคนเชื้อชาติไหนไม่สำคัญ โอ้ผู้หญิงของฉันขออย่าให้คุณคิดมาก โอ้หญิงชราแต่งงานเร็วเข้าไม่นานก็เผลอหลับไป อันนี้น่าจะประมาณว่าสาวๆ ถ้าไม่รีบแต่งงานก็คือจะแก่อย่างนี้ป่ะ เออไม่นานก็จะแบบอาจจะตายได้ หรือเปล่า บางคำก็ไม่ถูกต้องนะ ขายควายบอกให้แม่ไม่ต้องกลัวก็คือจะใช้ใช้จ่ายเงินให้แม่ใช่ไหมไม่ต้องไปวิ่งตามใคร ไม่ต้องไปขอเงินใคร ฉันละทิ้งดินแดนของพ่อแม่มาในดินแดนใหม่ก็คือจากบ้านมาเพื่อมาประเทศไทยมาทำเพลงอะเนาะถึงพ่อแม่จะไม่ประสบความสำเร็จกับฉันแต่ฉันน่ะประสบความสำเร็จในดนตรี เขาประสบความสำเร็จในดนตรี แบบตอนเนี้ยเขาทำงานกับ โอ จี โอ จี Bobby เฮ้ยเนี่ยตอนเนี้ยมาทำงานอยู่ในเมืองกับ โอ จี Bobby แล้วก็พร้อมแบบ smoke smoke weed นะคะ Motherfucker think they know me พวกคุณรู้ว่าพวกคุณรู้จักเรา แต่จริงๆ คือไม่ใช่เลย คิดว่ารู้จักเราแต่ที่จริงคือไม่ใช่เลย Cheer up find a toast it right Viking up on the boat bring your friend along a right boat ให้กำลังใจ แล้วก็เลี้ยงฉลองให้กับคนที่จะออกเรือไปเพื่อออกเดินทางครั้งใหม่ไปสู้รบนะคะ แล้วก็เอาเพื่อนคุณมาดิสองคนฉันชอบ คืออันนี้บุมไม่แน่ใจวัฒนธรรมไวกิ้งอ่ะบุมดูหนังไวกิ้งมั้งเขาบอกว่าถ้าชอบกันเนี่ยเขาเรื่องเรื่องเซ็กส์เรื่องอะไรอย่างเงี้ยสามารถ swinging ได้ถ้าชอบพอกันประมาณเนี้ยเออบุมคิดว่าอย่างนี้นะน่าจะเชื่อมกับประโยคนี้ที่บอกว่าเออพาเพื่อนมาด้วยกันได้นะฉันชอบทั้งคู่ แล้วก็ตั้งแต่ head to toe and wrist all because คือตั้งแต่หัวจดเท้าแล้วก็ข้อมือเนี่ยของฉันเป็นคือโค้ชโค้ชนี่คือยี่ห้อโค้ชนะคะ put dead day care in her throat ประโยคเนี้ยคือ day care คือสถานรับเลี้ยงเด็ก คือหมายความว่าเขาเปรียบเทียบว่าผู้หญิงอะกลืนอะไรลงคอไป แล้วสถานรับเลี้ยงเด็กก็คือมีลูกๆบรรดาเด็กๆอะกลืนอยู่ในคอประมาณนี้อันนี้บุมรู้แล้วทุกคนเข้าใจไปยังไงนะ Had to let it be known ให้มันรู้กันไป His song no joke certified like boss เพลงนี้คือไม่ได้มาแบบไม่ได้เขียนเล่นๆนะ นี่มีการรับรองแบบเหมือนลำโพง Bose เนี่ยลำโพงชื่อ Bose นี่คือเขาได้รับการรับรองเพลงนี้ไม่ได้เขียนเล่นๆ Bounce back in my city ready set go yeah let's smoke ตอนนี้กลับมาถึงบ้านแล้ว แล้วก็เตรียมพร้อมกำลังจะออกเดินทางแล้วตอนนี้ก็ smoke นะคะ Thai Stallion Bikini อันนี้ไม่แน่ใจว่าแปลว่าอะไร All my creep felt like home รอบๆเขาก็จะมีแบบสาวๆใส่บิกินี่ลายม้า ลายหมาป่า ลายแบบคล้ายๆสวนสัตว์ ให้ feel เหมือนอยู่บ้าน Bulletproof with no layer hard like block Stephen like getter คือหมายถึงว่าเสื้อกันกระสุนเนี้ยเป็นแบบคุณภาพไม่มีระดับอะเป็นคุณภาพต่ำแต่มันก็แข็งเหมือนหนังจระเข้แต่มันไม่สามารถกันอะไรได้นะคะ Man this bitch think that I'm a plane easy kill in my slay พวกคุณคิดว่าพวกฉันล้อเล่นเหรอ ไม่ กูเนี่ยฆ่าพวกพวกมึงได้แบบง่ายๆเลย Even thought feeling like doing the most yeah fresh out the boat ความรู้สึกฉันอยากทำมากๆเลยคือตอนนี้ก็คือการออกเดินทางครั้งใหม่ก็คล้ายๆไวกิ้งที่ออกเดินทางออกเรือเพื่อไปออกรบนะคะ Spreading the love breaking the back Betty you know how it's good กระจัดกระจายความรักของฉันออกไป แพร่กระจายความรักออกไป ให้รู้ว่าเป็นยังไงความรักของฉันนะคะ I'm chilling in all land คือไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนฉันเป็นคนชิล Boss never gone forth ผู้บังคับบัญชาไม่สามารถมาบังคับอะไรฉันได้ They say what I do is dope พวกเขาบอกว่าแบบที่นี่มันคือสารเสพติดไม่ใช่หรอ ก็ใช่ไง Raise all your glass toast let's go gang ยกแก้วขึ้นมาค่ะ ยกแก้วขึ้นมานะทุกคน แล้วก็มาเลี้ยงฉลองกันนะคะปะแก๊งเราไปฉลองกัน เนื้อร้องประมาณนี้นะคะ ทุกคนโคตรยาว ยาวสำหรับบูมมากและใช้เวลา สอง ชั่วโมงในการแปล แต่ผิดถูกหรือไงบูมก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเค ทุกคนจบไปแล้วค่ะเพลงนี้ เพลงนี้ไม่ได้มาเล่นๆนะจ๊ะ ได้รายรับรองด้วยอะไรที่เขาบอกเป็น beat มีจังหวะเป็นเอาภาษาบ้านมา แล้วก็มีดนตรีที่เป็นของไทยผสมภาษานี้นะคะ มันบูมชอบมากเลยนะคะ ทุกคนไปฟังกันเยอะนะคะ เพลงนี้เพลงบ้องใส Smoke Weed น่าจะถูกใจมากเลย เจอกันใหม่คลิปหน้านะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้บูมนะคะ บ๊ายบายจุ๊บ